ผลิตภัณฑ์ที่ผมนำมานะครับ คือเครปเย็นในถ้วยแก้วครับ ที่ผมเลือกใช้ถ้วยแก้วนะครับ เป็นเพราะเป็นการช่วยลดการใช้พลาสติกนะครับ และถ้วยแก้วนะครับยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ผมนำมานั้นยังไม่ซ้ำกับใครทำให้มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น และราคาก็ไม่แพง สามารถรับประทานได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ เหมาะสำหรับการรับประทานในประเทศไทยครับ เพราะว่าประเทศไทยนั้นมีอากาศที่ร้อนทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ การออกแบบแบรนด์สินค้าหรือโลโก้นะครับ จะสื่อถึงความเป็นโรงเรียน เพราะผมได้ใส่ดอกไม้ลีลาวดี ที่เป็นดอกประจำโรงเรียนเข้าไปด้วย และการใช้โทนสีนะครับ จะเป็นการใช้โทนสีแบบเรียบง่าย เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำ การออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ คือเครปเย็นในถ้วยแก้วนะครับ จะมีความแตกต่างจากเครปเย็นทั่วไปนะครับ โดยเครปเย็นทั่วไปส่วนใหญ่มักจะนิยมใช้บรรจุภัณฑ์เป็นพลาสติกนะครับ จึงไม่มีความปลอดภัยต่อธรรมชาติ แต่เครปเย็นถ้วยแก้วนะครับ จะมีความปลอดภัยต่อธรรมชาติ เพราะมีการใช้บรรจุภัณฑ์เป็นถ้วยแก้วนะครับ และสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ การออกแบบบรรจุภัณฑ์ธรรมชาตินะครับ คือบรรจุภัณฑ์นั้นจะมีความเรียบง่ายเข้ากับผลิตภัณฑ์ และกักเก็บความเย็นได้ทำให้สามารถนำกลับไปรับประทานหรือซื้อเป็นของขวัญได้ และยังมีหูหิ้ว เพื่อให้สะดวกต่อการถือหรือพกพา แถมวัสดุที่นำมาใช้นั้น ยังปลอดภัยต่อธรรมชาติ เพราะทำจากกระดาษจะใช้แล้วทิ้งเลย หรือจะเก็บมาใช้ใหม่ก็ได้ครับ